เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก โอลิมเปียกซอดเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าเวลา สองนาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านโอลิมเปียกอส ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสี่ เกม เสมอ หนึ่ง เกม แพ้ ห้า เกม ยิงประตูได้ สี่สิบเจ็ด ประตู เสียประตู ยี่สิบสาม ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เก้า เกม เสมอ สี่ เกม แพ้ เจ็ด เกม ยิงประตูได้ สามสิบเก้า ประตู เสียประตู สามสิบสาม ประตู มากันที่ผลงานในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่งโอลิมเปียกอสลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ด นัด ชนะ ห้า ครั้ง เสมอ ศูนย์ ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง ยิงประตูไปได้ สิบหก ประตู เสียประตู สิบ ประตู มาต่อกันด้วยทางฝั่งของแอสตันวิลล่าลงเล่นไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัด ชนะ หก ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง แพ้ สาม ครั้ง ยิงประตูไปได้ ยี่สิบเอ็ด ประตู เสียประตู สิบสี่ ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของโอลิมเปียกอส ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตู หก ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของแอสตันวิลล่า ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ แปด ประตู เสียประตู สิบ ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของโอลิมเปียกอส จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสามห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ประตู มาต่อทางฝั่งของแอสตันวิลล่า จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของโอลิมเปียกอสจะมาในแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง มาต่อกันที่ทางด้านของแอสตันวิลล่าจะมาในแผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่โอลิมเปียกอสเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สี่ ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่โอลิมเปียกซอดชนะแอสตันวิลล่าด้วยผลสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ